ค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนีน่าแม่นๆนะคะ เดี๋ยวคุณหมอขอร้องเพลง ก่อนขึ้นรายการถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ
ทรงเป็นจอมทัพไทย มิ่งขวัญเหล่าทหาร จงรักภักดียั่งยืนนานเพื่อราชวงศ์จักรี ด้วยพระมหากรุณาธิคุณใต้ร่มพระบารมี กองทัพไทยสดุดี ถวายพระเกียรติด้วยชีวิต ทรงนำความร่มเย็น ความรักให้แผ่นดิน พ่อเดินก้าวไปทั่วทุกทิศพลิกฟื้นเป็นแผ่นดินทอง70 ปีที่พ่อทรงงานให้บ้านเมืองของเราเรืองรอง ประชาทั่วโลกแซ่ซองในหลวงรัชกาลที่ 9พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ พระองค์สถิตในหัวใจ ของคนไทยทั่วลา ทุกคำสอนที่พ่อนำพาจากฟ้าลงมาสู่ดิน ลูกขอน้อมนำทำต่อไป ด้วยหัวใจทวิน ขอสัญญาจะรักชาติไปจนสิ้น สุดลมหายใจ ขอสัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดิน เพื่อประเทศไทยดำรง
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท หมอนีน่าแม่นๆ ขอน้อมส่งเสด็จในหลวงรัชกาลที่ 9 สู่สวงสวรรคาลัย เดี๋ยวเรามาเปิดดวงนะคะสำหรับ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาถึง 15 มกราคมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันเลยนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีธนู ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย นะดวงท่านเนี่ย ท่านได้ไพ่สามไม้เท้าเกิดขึ้นนะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะมีการเดินทางนะคะ ทั้งไกลและใกล้นะคะ ไปดูงานหรือว่าไปออกบูธไปทำกิจกรรมนะคะ หรือว่าไปอบรมอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ บางคนก็อาจจะขยายสายงานขยายหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยก็ดีนะคะ เป็นจังหวะที่ดีการงานจะก้าวหน้านะคะ เพราะว่ามีอนาคตไปข้างหน้าด้วยนะคะ10ไม้เท้าท่านอาจจะทำงานหนักรับผิดชอบเยอะเข้าโอเข้ากะงานเหน็ดงานเหนื่อยนะคะ รับผิดชอบคนเดียวทำงานหลายหน้าที่ก็ได้ แล้วก็ถ้าใครทำโรงงานธุรกิจก็ขยับขยาย มีลูกน้องเพิ่มขึ้นนะคะโรงงานเติบโตด้วยนะคะ มีการเดินทางไกลนะคะ ทั้งต่างประเทศและในประเทศสำหรับชาวราศีธนูด้วยนะคะ อาจจะเดินทางพวกธุรกิจพวกขนส่งนะคะรถบัสรถทัวร์อะไรอย่างเงี้ยนะคนจะแน่นเลยนะคะอย่างเงี้ย จัดน้องเม้น ไปทำบุญลงศพใครที่มีคดีความอยู่จะหลุดพ้นนะคะ ได้รับความยุติธรรมในปลายปีนี้ด้วยนะคะ จะพ้นคดีความพ้นผิดด้วยสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ไปทำบุญลงศพนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานอำนวย ชัยให้ท่านประสบความสุขความเจริญแล้วจัดดอกเมนนะคะ แล้วก็ความรักใครทะเลาะกันก็อาจจะมีแนวโน้มว่าคนรักเก่ากับหวนคืนมาขอคืนดีอาจจะเจอคู่รักในอดีตชาติก็ได้นะคะ บางคนอาจจะได้แต่งงานเกิดขึ้นนะคะ8ไม้เท้าธุรกิจขยับขยายเติมโตสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เป็นจังหวะที่ดีนะ จะลงทุนจะค้าขายได้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู พลังเลขศาสตร์24 บางคนนะคะ อาจจะได้เป็นแม่อาจจะตั้งครรภ์ด้วยแล้วก็ธุรกิจพวกอสังหานะคะ จะขายดียอดจองเยอะๆด้วย เพราะอสังหาบ้านเช่าอะไรเงี้ยดี บางคนไม่มีที่ดินก็อาจจะได้ที่ดินด้วยนะคะ บางคนอาจจะได้เป็นทรัพย์สินมรดกพลังเลขศาสตร์35นะคะ การแข่งขันเนี่ยจะชนะคู่แข่งแน่นอน บางคนไปแข่งขันสอบจะสอบติดบรรจุด้วยนะคะข้าราชการใครไปสอบได้นะ พลังเลขศาสตร์77นะคะ สุขภาพเหน็ดเหนื่อยชาวลัคนาราศีธนูนะ เพราะว่าเดี๋ยวดาวเสาร์จะย้ายเข้า วันที่1ธันวาคมแล้วนะคะ อาจจะต้องเหนื่อยเป็นหนี้เพิ่มขึ้นอาจจะแบกรับมีหนี้สินเยอะด้วยธนูอาจจะเป็นหนี้เพราะซื้ออสังหาซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นด้วยนะคะ พลังเลขศาสตร์19นะคะ ใครที่จะได้เดินทางนะคะ ไปต่างประเทศด้วยแล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไปหาเวลาเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นการเสริมดวงนะคะ อาจจะ ไปไหว้ พระนอนก็ได้นะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ก็จะเสริมดวงใครที่เป็นดารานักร้องนักแสดงคุณก็จะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงรุ่งโรจน์ด้วยนะคะสำหรับธนูนะคะ พลังเลขศาสตร์9ไฟคเนตรงสกูปปี้ไอบางคนก็ไปบวชนิดนึงจะเสริมดวงนะคะ ไปบวชไปเลี้ยงพระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปบริจาคเลือดสภากาชาดไทยนะคะ จะเสริมดวงให้กับผู้ที่ป่วยผู้ที่เจ็บนะคะ จะดีทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ สร้างเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์หรือว่า สร้าง ซื้อ บริจาคเงินสร้างโรงพยาบาล บริจาคเลือดจะเสริมดวงนะคะว่าแล้วก็ใครที่เป็นไปบรรจุสอบข้าราชการครูนะคะ นักวิชาการได้แน่นอนเลยครูอาจารย์แพทย์หมออะไรอย่างเงี้ยนะได้ นะ ก็ประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนรายการผลิตภัณฑ์แบรนด์สวยๆใบหมอนีน่าแม่นครีม สบู่กูต้าหน้าขาวใสนะคะสเต็มเซลล์หน้าเด้งหน้าเด็กยกกระชับ แล้วก็ครีมเซ็ตฝ้ากระจายนะรีบๆสั่งมานะคะ เดือนนี้ปิดท้ายได้แถมสบู่กูต้า2ก้อนนะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ มาสเนลหน้าเด้งหน้าใสจากเกาหลีนะคะ ก็มีเป็นลิปสติกจากต่างประเทศ มีแป้ง BB cushion น้ำหอมนะผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักผิวขาวหุ่นดีหน้าอกครีมทาอกใหญ่อกบึ้มนะคะ ก็มาใช้กันเลยที่ www สวยๆ .com ภาษาไทย www สวยๆ .com ภาษาไทยเข้าไปได้เลยนะคะ หรือFB หมอนีน่าแม่นแม่นอาจารย์นีน่าค่ะ Facebook สวยๆนะคะแบรนด์สวยๆหรือสวยๆ by นีน่าภาษาอังกฤษนะคะ www สวยๆ .com ภาษาไทย www สวยๆ .com ภาษาไทย โทรเบอร์โทรไลน์ 094-289-94 094-289-94 นะคะ ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ